สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายความเข้มข้นของปากกา แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกว่ามันมีปัญหาอะไร อ่ะ มาดูกันก่อน ปากกาเนี่ย มันจะแยกความเข้มข้นเป็นสี เห็นไหม ไม่ใช่สีตูดด้ามนี่นะ สีม่วงนี่ไม่ใช่นะ สีม่วงนี่คือทุกด้ามเป็นสีม่วง เป็นสีของบริษัท ถ้าตรงนี้เป็นสีดำก็จะเป็น สองจุดห้า เป็นสีม่วงก็จะเป็น ห้า ถ้าเป็นสีอะไรล่ะ เจ็ดจุดห้า เป็นสีเขียวมั้ง แล้วก็สิบ จะเป็นสีชมพู อ่า ถ้าเป็นสีดำ สองจุดห้า ใช้ได้สี่ครั้งก็คือ สองจุดห้า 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 คือเท่ากับรวมเป็น สิบ มก.ถ้าเป็นสีม่วง ห้า สี่ครั้งก็คือ ยี่สิบ ถ้าเป็นสีเขียว เจ็ดจุดห้า สี่ครั้งก็คือ สามสิบ ถ้าเป็นสีชมพู สิบ คูณสี่ครั้งก็เป็น สี่สิบ นี่คือความเข้มข้นของปากกา ที่แบ่งแยกด้วยฉลากข้างๆ แต่มีน้องคนหนึ่งมาถามว่า พี่หนูได้ สิบ เอ็ม จี สิบ มก.เขาบอกมาแบบนี้ อ้าว เราก็ถามไปว่า ก็ถูกแล้วนี่ สิบ มก.ก็คุ้มค่าอยู่หรือเปล่า ความหมายของเราอ่ะคือ ได้ สิบ มก.ตัวนี้มาทั้งด้าม นี่คือความหมายเรา แต่น้องบอกว่าได้ สิบห้า คลิก สี่ครั้ง เท่ากับ สิบ มก.งงไหม อธิบายเพิ่มก็คือ ไอเนี่ย ปากกาขนาด สิบ เนี่ย ถ้าหมุน สิบห้า คลิกอ่ะ มันคือ สองจุดห้า แล้วเขาหมายความว่าเอา สองจุดห้า มาบวกกัน สี่ ครั้งเท่ากับ สิบ ไม่ใช่ สิบ อันนี้ทั้งด้าม อันนี้คือเป็น เป็นการใช้คำที่มันเป็นรูปแบบเดียวกัน แต่ได้ปริมาณแค่ สิบห้า คลิก สี่ ครั้ง น้องคนนั้นเสียเงินไปเยอะ แล้วก็เขาบอกว่าครบแล้ว ปากกาหมดแล้ว ปากกาหมดแล้วคือไอเนี่ย สิบ เอ็ม จี กับการฉีด สี่ ครั้ง เขาบอกหมดแล้ว สี่ ครั้งหมายความว่า สิบห้า คลิกนะ น้องก็ถ่ายรูปมา และไอ้ลูกลอยเนี่ย มันอยู่แค่ตรงกลางประมาณนี้ ไอ้สีดำๆเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณตรงนี้ เขาบอกหมดแล้วทิ้งไปแล้ว อันนี้คือความรู้ของเราเองที่เรา งงๆกับคำอธิบาย แล้วก็ ไม่สามารถไปเรียกร้องอะไรได้ เพราะเรา เสียไปเรียบร้อยแล้ว เขาบอกเขาทิ้ง ตัวนี้เขาทิ้ง อันนี้คือเอา เรื่องที่น้องมาคุยกัน มาคุย เพราะฉะนั้น เตรียมตัวหาความรู้ให้ดี ก่อนที่จะไปตัดสินใจ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็คือความเข้มข้นนะ แตกต่างกัน แบ่งแยกด้วยสีนะครับ นี่สี เห็นนะ คนละสี ประมาณนี้ ใครสงสัยแชร์ข้อมูลกันก็ทักมาได้